สวัสดีครับ สวัสดี FC บ่าวเดียร์นะครับ พ้อกับบ่าวเดียร์ทางช่องฮักนะสวีเดนอีกแล้วนะครับผม มื้อนี้บ่าวเดียร์ห่างหายไป 2 มื้อแล้วครับ เนื่องจากว่าบริษัทติดงานครับผม เลิกโอทีดึกนะครับ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งนะครับ คิดฮอดกันบ่ครับผม <laughs> บ่าวเดียร์คิดฮอดหลายหลายนะครับ หลังจากห่างไป 2 มื้อครับ บ่าวเดียร์ก็ได้ข่าวมาข่าวหนึ่งครับ เป็นข่าวเตือนภัยนะครับ เตือนภัยพ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่ว่ามักกินปลาหมึกเสียบไม้นะครับ ที่ว่าขายตามข้างทาง ขายตามรถเข็นหยังซี้นะครับ มีปลาหมึกกล้วย ปลาหมึกสายหยังซี้ ผู้ใดมักกินแบบปลาหมึกย่างนะครับผม ไม้ละ 20 40 50 80 100 นะครับ ก็ระวัง มันมีข่าวมาเมื่อวันที่ 30 ครับผม 30 ที่ผ่านมา <coughs> จังหวัดปทุมธานีครับผม มีร้านค้าอยู่ร้านหนึ่งครับ เฮ็ดปลาหมึกเสียบไม้ขายนี่ล่ะ แล้วก็บังเอิญมันมีหมึกชนิดหนึ่งอะครับ ติดเสียบไม้อยู่นะครับ หมึกชนิดนี้เรียกว่าหมึกบลูลิงนะครับ หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าหมึกบลูลิง เป็นชนิดเดียวกันกับหมึกสายนะครับ แต่ว่าสีหมึกสายมันจะออกขาวๆ แต่ว่าหมึกบลูลิงนี่จะมีแบบเป็นวง เป็นวงสีน้ำเงินอยู่ เป็นวงสีน้ำเงิน แล้วก็เรืองแสงในที่เวลาที่มันจะแบบว่าป้องกันตัวอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งพิษของหมึกบลูลิงนี่มันร้ายแรงกว่างูเห่า 20 เท่าเลยนะครับผม สามารถฆ่าคนตายได้ 26 คนภายใน 3 นาทีนะครับ โอ้ มันร้ายแรงอีหลีครับพี่น้อง ถ้าเกิดผู้ใดได้กินเข้าไปนี่คือสิแบบบ่รอดครับ แล้วก็บ่มีไอ้กรมหยังก็ กรมปศุสัตว์ กรมหยังเขาน่ะ เขายังบ่มีแบบยารักษาได้เลยครับ ไอ้หมึกบลูลิงนี่นะครับ นี่ครับ มันสิเป็นจั่งซี้ โตมันเป็นสีน้ำเงินแนวนี้นะครับ แบบมันคล้ายๆหมึกสายเลยแหละครับผม หมึกสายโตคือกันกับหมึกสายเลยครับผม ผู้ใดมักกินตำหมึกสายหรือว่าอิหยังที่ว่าปลาหมึกเสียบไม้นะครับ โตมันคือกันเลยครับ แต่ว่าพี่น้องก็สังเกตดีๆนะครับผม ถ้าเกิดอันตรายมาตายเลยเด้ครับ บ่มียารักษาอยู่ แล้วก็พิษมันนี่ทนต่อความร้อนครับ ผู้ใดสิคิดว่าบ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวย่างก็สุก ต้มก็สุกจั่งซี้นะฮะ พิษมันนี่ทนกับความร้อนได้ถึง 200 องศาครับ ยังเฮ็ดหยังบ่ได้อยู่นะครับผม นะครับ ก็อยากให้พี่น้องซอยระวังครับ ผู้ใดมักกินปลาหมึก ไปซื้อปลาหมึกมาหลายๆ ซื้อมา ผู้ใดซื้อมาเป็นเข่งเป็นกิโล มันแฮ่งสิปนมาครับพี่น้อง คันแบบไปซื้อปลาหมึกเสียบไม้ก็สังเกตดีๆครับ ให้มัน เบิ่งว่ามันมีจุดๆ บ่ สังเกตดีๆ ครับ บ่แม่นเรื่องเล่นเด้ครับ เป็นออกข่าวดังเลยล่ะครับ เพราะว่าแต่ว่าหมึกนี่มันมีมาโดนแล้ว หลายคนก็ฮู้แล้วว่ามันมีมาโดนนะฮะ แต่ว่าบ่น่าเชื่อว่ามันสิมาโผล่จังหวัดปทุมครับผม แล้วก็บ่รู้ว่าชาวประมงเขาไปเอามาแต่ไสนะครับ น่านน้ำไทยบ่มีครับหมึกชนิดนี้ แต่บ่อยู่บ่อยู่โผล่มาครับผม ซึ่งชาวต่างชาติที่ว่าเขาเฮ็ดสารคดีครับ หมึกชนิดนี้ โอ้ อันตรายอีหลีครับพี่น้อง แล้วก็ฝากพี่น้องเบิ่งนะครับผม ผู้ใดมักกินมักหยังก็ อันตรายอีหลีครับ บ่าวเดียเห็นแล้ว บ่าวเดียก็มักกินนะครับ มักกินปลาหมึก ไปมักซื้อปลาหมึกไปบางสงบางแสนก็ซื้อครับ ไม้ละ 10 ไม้ละ 20 ซื้อมากิน บ่าวเดียมักกินปลาหมึกครับ แต่ว่าแบบพอมาเห็นข่าวจั่งซี้แล้ว โอ้ เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง ผู้ใดมักกิน ระวังได้ดีๆ นะครับ จั่งใดก็ขอขอบคุณครับผม ภาพนี้นะครับ ขอบคุณข่าวนี้มาจากธรรมชาติ เดี๋ยวขึ้นเฟซบุ๊กไว้ให้ลาวนะครับ ข้างล่างนี้นะครับ โอเคครับ จั่งใดก็มื้อนี้ก็มีข่าวมาแจ้งส่ำนี้แหละครับผม สำหรับบ่าวเดียนะครับ ยังบ่ทันได้กินข้าวอยู่ แต่ยังบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังกินนะครับ เพิ่งเลิกงาน เลิกทุ่มหนึ่งครับผม กลับมาฮอดพอดีนะฮะ ก็เลยแบบได้ข่าวมาเตือนให้พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวเดียด้วยนะครับ ช่องฮักนะสวีเดนนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ตอนนี้สิถึง 45,000 คนแล้วนะครับผม 45,000 คนนะครับผม โอเคครับ บ่าวเดียกับมาดามหน่อยตั้งเป้าไว้ครับผม ต้องเอา 100,000 ให้ได้นะครับ ส่วนคลิปหยังต่อไปบ่าวเดียสิเฮ็ดหยังก็ถ้าเบิ่งดีๆ เด้อครับผม จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวเดียนำเด้อครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ ปลาหมึกระวังไว้ด้วยครับ โตจั่งซี้เลย โตจั่งซี้เลย